มาดูกันค่ะว่าภายใน 5 นาทีจะออกมาเป็นยังไงบ้าง
จะรีบแค่ไหนก็อย่าลืมบำรุงผิวก่อนแต่งหน้านะคะสาวๆ วันรีบๆต้องตัวนี้เลยค่ะ Olay Total Effect Normal Day Cream SPF 15 ตัวเดียวจบเป็นทั้งครีมบำรุงครีมกันแดด แถมยังใช้เป็น makeup base ให้ผิวหน้าเนียนเป๊ะได้ด้วยนะคะ วันที่เร่งรีบเครื่องสำอางต้องน้อยชิ้นนะคะ ใช้ทุกอย่างให้คุ้มค่า เมย์ใช้ครีม stick นะคะ ลงทางแก้มแล้วก็ปากเลยค่ะ รวดเร็วสวยเป๊ะแถมยังติดทนด้วย เคล็ดลับง่ายๆในการแต่งหน้าแบบเร่งด่วนนะคะ คือใช้แป้งผสมรองพื้นค่ะ ปกปิดรวดเร็ว ไม่เสียเวลาเกลี่ยรองพื้นแบบน้ำแล้วก็คอนซีลเลอร์เลยค่ะ คิ้วนะคะ เมื่อคืนเราก็ทาแบบ tattoo เอาไว้แล้วนะคะ ติดทนข้ามคืนกันเลยทีเดียว เช้านี้เราก็แค่เติมด้วยฝุ่นแล้วก็ปัดด้วยมาสคาร่าก็พอค่ะ แนะนำให้สาวๆนะคะ ควรมี palette contour แบบนี้ไว้นะคะ ใช้ได้ทั้งหน้าเลย สาวๆเป็นกันหรือเปล่าคะ เวลาที่เรายิ่งรีบนะ ยิ่งเขียนอายไลเนอร์พลาดทุกทีเลย เมย์แนะนำนะคะ ให้ใช้ฝุ่นสีน้ำตาลนะคะ มาเขียนขอบตาแทนค่ะ จะได้ลุคนัวๆดวงตาคมเข้มเหมือนกันค่ะ
เสร็จเรียบร้อยนะคะ แค่ 5 นาทีก็ได้ลุคแบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆสำหรับใครที่มีช่วงเวลาที่เร่งรีบแบบเมย์นะคะทำกิจกรรมเยอะไม่มีเวลาดูแลผิวตัวเองนะคะ แถมบางวันยังตื่นสายอีกด้วย ลองเลือกใช้ item ที่สวยครบในชิ้นเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์หรือว่าเมคอัพนะคะ อย่าง Olay Total Effect นะคะเขาก็ช่วยบำรุงผิวได้ทั้ง 7 ประการเลยทีเดียวนะ ก็ทำให้ผิวดูมีความสดใสขึ้นนะคะ พร้อมรับกับทุกไลฟ์สไตล์เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนำเทคนิคแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางน้อยชิ้นของเมย์ที่แนะนำไปในวันนี้ไปลองใช้กันดูนะคะ รับรองค่ะว่าเร่งด่วนแค่ไหนก็พร้อมเสมอค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆจะชอบกันแล้วก็เป็นประโยชน์กับสาวๆหลายๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หรือว่า subscribe ติดตามในคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าจะมีอะไรดีๆที่เด็ดๆมาแนะนำกันอีกค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย